ฉันยืนจ้องมองดูนกขันฝูงวิหกมันบินเฉยชายสาลิกามันบินเรียงรายสาลิกามันบินเรียงรายตามไปฉันไม่ไหวหลับเป็นห่วงหาเธออะไรเรื่องข้าวนี่บ่มีไปไกลหมู่บอกมีผู้ปากเป่าเป็นพองเพื่อนหามแถวทินนี้มีหมูสัตว์สะบอาจคลานานำมากไม่ลายรุ่นลิงทนต่อจะนี่ไปอาหากูลิงทนต่อจะนี่ไปอาหากูฮีละทั้งนางผาสู่สานีให้อาวอนวันวันห้องวันวันห้องฉันนี่ห้ามหาผัวสั่งหัววันเตละบาปกำน้ำปุดมาต่อถึงมากาละปันผัวตายชมบาปแต่ผลข้าวกี่แม่ชะนีเกิดชาตินี้ทนทุกข์ทรมานถึงจังแค้นย้อนให้ห่างกับแต่นอป่า โมราของจันทโครุ เอ้ยคนบยานเนี่ย โมราของจันทโครุพัดปื้อพระองค์พบนางโมรา วาสนาได้เป็นคู่ครองจะพานวลน้องขันเนียนธนาเที่ยวน้ำพี่ก็ยังอุตส่าห์เที่ยวน้ำพี่ก็ยังอุตส่าห์สละเลือดกายาให้น้องรับประทานพบจนโมราก็ผูกรัก พบจนโมราก็ผูกรักได้สมัยกับพวกจนลาโมราที่โมราใจชั่ว โมราที่โมราใจชั่วจนได้ขาผัวกับพระนางโมราชาตินี้เราเป็นบ้าอับนักนา ชาตินี้เราเป็นบ้าอับนักนาจะสาบโมราให้เป็นชะนีโอยหวนลันจนทรงกีโอยหวนลันจนทรงกีได้ยินเสียงชะนีนี่คือนางโมรานานาไม่นานามันเย่พระสันสายยังซักสันสอดอยู่นี่มุงเกี่ยวไก่แหนงไก่แหนงนี่มุงเกี่ยวไก่แหนงสีหน้านวลแทนสันไปก่อนพอนานนาง ยกแรกที่ว่าเอาเสียงลำเสียงแคนปากตอนเป็นหลักการธรรมดาเนาะเมื่อนี้หมอลำก่อนประยุกต์เป็นจังไดปากพีตอนนอกหน้าเวทีอยากฟ้อนไปอยากฟ้อนไป โอ้ยเตรียมตัวทานแล้วศาสตร์กับว่าเอามานั่งภาวนาก่อนอย่างเดียวแม่อากันมอมละสีเจ้าเจ้ายาวๆอาจารย์เติ้ลเฮ้ามาในบักลาพ้นทหารมา เอาสิจับทหารอยู่เนาะ จับทหารวันที่9 เมษายนนี่เนาะ
เดี๋ยวว่าดูแลแม่งหนาลาอยู่ มื่อนี้มันเว่าแต่สารคามจนว่าปะไทยมันอยากมันติดไฟแดง
รับใส่ชาติ1 ปีดอกลา ฮะหนึ่งหรือสองสองสิตักได้ของกับว่าลูกของบ่เคยเป็นทหาร
ติดกับว่าเป็นอย่างดอกรับใช้ชาติแค่2 ปีหรอกพี่ แต่ว่ารับใช้หอสระอีนี่ตลอดชีวิต
ผู้สาวเอามาฟังมาให้อภินันท์เฮ้เฮ้ หาหมอลำก่อนประยุกต์เป็นจะไหนฝากตอนพี่น้องทางอำเภอปะทายเฮากันแล้วกันค่ะใจเสียงแค้นกับฝากตอนแล้วบัดนี้สีเจ้าเจ้าเงาเงาใส่ดนตรีบัดนี้บ้า อย่าขี่แตกเด้อ กูมาฟังล่ำขยะยางไปบีดบักกวางเจ้าภาพแล้วเรานับไปอยู่ได้ต้นบักกวางเจ้าภาพมีตักหน่วยอ่ะ
หน่วยละ500พะนะ
เอามาแล้ววันนี้สุนิสามาแล้วมาเอาเนื้อไปไว้มาเอาได้ไปวานมาเอาหมอลำผู้อยู่ทั้งห่านไปไว้ถ้าเป็นลูกสาวทางประไทยเฮาจะคนแน่เด้อขอเสียงวัยรุ่นหน่อย ขอบพระคุณสำหรับพัดลมนะคะ อาลานีฮานีจังละวันมาพัดผ้าลุกพัดเอาหน้าเอาไปวันลุกพัดเอาหน้าเอาไปวันหาสาวมาเปล่าเอิญเปล่าเอิญหาเชิญใจเดินจอสานั่งตรงชื่อในสงสารสุนสาวนั่งตรงชื่อในสงสารสิ่งเป็นสักหนึ่งบทก่อนต่อเพ่งลงสอน ขอพลเทวาบนาอาจขอพลเทวาบนาอาจสงสารเมตตาสกุลสงสารเมตตาสกุลเดินขอบนอนขอบนอนน้ำตาส่งไป อาไปละไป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  อาไปละไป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 สุขเรือไทยหัวใจเราคอยสมเรือไทยหัวใจเราคอย คอยเอาหอยเอาหอยยูทูบเวลาเมตตาสงสารฉันด้วยอำนวยอวยชัยเถอะนะขอเทวาช่วยดลบันดาลอธิษฐานน้ำตาส่งไปอธิษฐานน้ำตาส่งไป ไปเอาไปเอาไปให้ถึงแฟนแฟน จังเหลอแฟนแฟนนะเป็นของน้องแถวดอกกันกันแฟนของน้องเอาดอกกันกันกะละสิติตาบาเฮ้ยเอาเปล่าและน้ำเงาเผาเกสักคนเลยน้ำเงาเผาเกสักคนแถวนั้นเดินนั่นเดินนั่นเดินละนครพนมพาลุงตอนเกิดพาลุงไปคำสามทรงเท้าหน่อยคำเนื้อเป็นลวงเก่าน้องดาวสักน้อยส่งไปยะโสธรนี่ก็ได้อย่าบอกส่งไล่สารไปร่วมงานน้ำกันน้ำกันส่งไปเลยพี่ขอบคุณค่ะ พวกแกเอาห้องฉันรีบมาพวกแกเอาห้องฉันรีบมาสาวลำส่งใจในสารสาวลำส่งใจในสารวานของไม่บานของไม่บานน้ำตาส่งแฟนอาไปละแฟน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 อาไปละแฟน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 ทั่วแดนแหลมทองของไทยทั่วแดนแหลมทองของไทย ขอบคุณค่ะ ใจ ใจ ใจที่ฉันรอคอยและลอยสงสารทุกทีจะมีใจในสงสารขอบันดาลให้ใจสักคนหากประสงค์แล้วก็เชิญคุณมาหากประสงค์แล้วก็เชิญคุณมา จังเหลอ เด้ออายเด้ออายชายแดงหูขาวสาวบะลามสิทาสิทาห้อยอัสุคุณมันบักลนอเดสิเกนอสิก้องว่าแต่สุคุณได้อายมีละประทานลงไปลงไปนำกันยังไงจับสลากกันที่เป็นถือไปนักเสียวกันที่เป็นผู้นั้น ผู้นั้นไอ้ผู้นั้นผู้นั้น ผู้นั้นไอ้ผู้นั้นผู้นั้นไปลงขันเป็นสายมอยสักนัดลงใส่บ่ได้เอ่ย ลงใส่บ่ได้เอ่ยเป็นเกิดในเมืองกสิบ่บ่ราคาขนมงาสับดองซ้ำดองซ้ำ ข้าดองซ้ำเน่ อาผลงานเพลงลงมากกว่าเขา ฝากตอนพี่น้องหนักหนาเวทีกันละกันละจ้า จ้าเดี๋ยวจัดให้เลย ป้าแต่ยกแรกกะเฮียแตกเฮียแตนปานนี้แล้วแม่ กูอยู่ทางล่างปิดจังแล้วฮ้อนบ่ฮ้อนบ่ ไอ้ยีดอกป่ามีพัดลมมือถือปูละเคียงละเคียงอยู่ อาพิเศษในคนหลงมาผัวค่ะ ขอบพระคุณค่ะ